ว่าแต่โรงเรียนนี้ยังมีตำแหน่งที่ยังว่างอยู่ไหมครับ
มีสิ ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งเดียวที่ให้เงินเยอะที่สุดเลยนะ คือภารโรงเหมาะกับเธอดีนะ เอ๊ะไอเรานี่ก็อยากเป็นครูด้วยเหรอ อยากเป็นครูอะไรคะ
ครูพละกับครูคณิตครับ
สู้ๆนะคะแมวน้อย
นักเรียน วันนี้มีคุณครูและนักเรียนคนใหม่มาที่ห้องเรียนเรานะทุกคน ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ทำความรู้จักกับพวกเขาด้วยนะ เอาเข้ามาได้ ผมมึงก็แดงพอแล้วนะ นี่ตัวมึงจะแดงอีกเหรอเนี่ย มึงจะเป็นมะเขือเทศเหรอฮะ คนนี้ชื่อว่ามาโนอาโลเอนะทุกคน คนนี้เขาเป็นน้องสาวของครูมิโอโตะครูวิชาพละและคณิตศาสตร์นะทุกคน
ตอนนี้ทางโรงเรียนของเรากำลังจะมีกิจกรรมกีฬาสีเกิดขึ้นก็ขอให้ครูทุกคนแล้วก็ผู้ช่วยครูทุกคนเนี่ยทำการจัดเตรียมสถานที่ให้นักเรียนด้วยนะคะ
ใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าเขาพูดอะไร มันตัวเล็กแค่นั้นฟังไม่รู้เรื่อง เอาละนักเรียนทุกคนในอีกเร็วๆนี้จะมีงานกีฬาสีเกิดขึ้นนะนักเรียน เดี๋ยวครูจะฝึกให้เล่นกีฬาคร่าวๆไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็จะต้องมีตัวแทนหนึ่งคนเนาะที่ครูจะต้องให้ฝึกยิงปืนนะ งั้นครูขอเลือกเธอแล้วกันนะฟูบชิงั้นก็ถือปืนแบบนี้นะ แล้วผมต้องยิงตรงไหนเหรอ
ยิงไข่บนหัวพี่นี้ให้แตกก็ได้แล้วล่ะ
บักโจ ให้ยิงไข่บนหัวกูไม่ใช่ให้ยิงไข่กู
นักเรียนเดี๋ยวผอ.จะให้ทำกิจกรรมก็คือเดี๋ยวผอ.เนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยไปแสดงละครนะนักเรียนนะ
ผมขอไม่แสดงละครได้ไหมอะ
งั้นข้าขอให้เจ้าตกนรกอเวจีปอยเปรตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิรันดร์เดี๋ยวนี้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  ก็เดี๋ยวคุณเป็นผู้กำกับเองแล้วกันนะ แล้วก็ไอ้เปรตเมื่อไหร่มันจะมาวะเฮ้ยออกมาได้แล้วมั้ง
เฮ้ยไอ้โซฟิฟ้าใครบอกให้ยอมสีผม ไอ้กลิชใครบอกให้มึงย้ายจักรวาลมานี่ฮะ เขาไปให้เคลื่อนย้ายไปจักรวาลอื่นกันแล้วนะเฮ้ย
ฉันแค่ได้ข่าวว่าจักรวาลนายยังมีการแสดงละครเฉยๆฉันก็เลยอยากจะมาช่วยอะฮะแค่นี้ก็ช่วยไม่ได้เหรอฉันพูดมาขนาดนี้แล้วแสดงว่านายให้ฉันอยู่ต่อได้ใช่ไหม
ก็ได้ มึงจะอยู่กับเรื่องของมึง แต่ถ้ามึงโดน R-venn ด่านี้กูไม่เกี่ยวนะ
เอ้ปลื้มมากเลย
มิสเก
แหมมิสแกนเดินแบบเหรอคะ
ใช่ครับ
ซุยจ้างหนูเป็นสลิมนะคะลูกสาวหนูไม่ได้เป็นสลิมค่ะผอ.จะมากล่าวหาหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนั้นปีกจริงหรือว่าปีกปลอมคะ ปีกจริงค่ะไม่ใช่ปีกปลอม
สวยอลังการคนอิตาลีสินะ หุ่นเชิดสินะ นี่มันตัวเฮียอะไรนี่ไอ้แซนมึงเอาเสื้ออะไรของมึงมาใส่หาเสื้อดีๆอื่นเราไม่ได้หรือ
นักเรียนคือผอ.บอกว่าผอ.เนี่ยมีการบ้านเล็กๆให้นักเรียนนะก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านบทแล้วก็จำบทละครให้ได้นะนักเรียนนะงั้นก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นละครกันต่อเนาะ
เฮ้ยอีกคนใช้ขัดถูให้มันสะอาดสะอาดหน่อยไม่ได้หรือคะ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  ตัวตลกอย่างพวกแกต้องขัดถูที่นี่ให้หมด
แล้วทำไมคุณไม่มาขัดถูเองบ้างล่ะ
เฮ้ยแกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันได้ไงแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันถึงกับเป็นดาราดังเลยนะคนอย่างฉันเนี่ยไม่สมควรที่จะมาขัดถูกวาดหรือว่าอะไรทำอะไรที่มันสกปรกอย่างนั้นได้หรอกมีแค่คนที่สกปรกเท่านั้นถึงจะทำสิ่งเหล่านั้นได้
โอ้ยเป็นนางชาติชนี พาดบทนี้ได้ละ
ไม่ใช่ฉันนี่หรอกมึงหลอกด่ากูใช่ไหมเนี่ย
อ้าวที่นี่กูซ้อมเฉยๆมาไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้มึงมีเรื่องแน่